สวัสดีครับมาแนะนำการว๊ากนะฮะ แนะนำนะฮะก็ส่วนตัวนะฮะก็ การเดินลมว๊ากนะครับ ก็ วิธีง่ายๆสำหรับคนที่ว๊ากเป็นแล้วนะครับกำเนิดเสียงว๊ากเป็นแล้วก็ถ้ายังไม่เป็นก็ ก็ง่ายๆครับ การสะอึกนะฮะสะอึกเสร็จแล้วก็ดึงยาวเหมือนเราหาวนะฝึกหาวมัน <gasps> หาวถ้าเราหาวเป็นสะอึกเป็นเอาผสมกันครับลองสะอึกดู เนี่ยช่วงนี้ สะอึกให้เสียงมันแตก เสร็จแล้วก็ลากยาวๆหรือหาวนะครับ ให้สะอึกค้างไว้แล้วหาว การหาวคือการดึงลมเข้าไปแล้วก็ปล่อยไปในตัวนะมันก็จะเป็นการ คล้ายกับการว๊ากแต่เราต้องเอาตำแหน่งเสียงที่เรากำเนิดให้เป็นเสียงว๊ากก่อนก็คือการสะอึก แล้วก็ลากมายาวๆช้าๆอ้าปาก สะอึกก่อน แล้วค้างไว้แล้วก็ลากยาวมาเป็นหาว พอเราหาวได้แล้วทีนี้เราก็ดูดเลยดูดดูดูรอบวงปากเนี่ยครับแล้วก็ดูด กำเนิดเสียงว้ากก่อนหาวไป
แล้วก็ดูด
พอเราทำได้แล้วทีนี้เราก็พูดได้เลย สิ่งสำคัญที่สุดในการว๊ากนะครับก็คือการ ดูด ปล่อยให้มันชนกัน สมมุติดูด ปล่อย ชนกันก็จะเป็นงี้ สำคัญที่สุดนะครับต้องดูดกับปล่อยชนกันนะฮะโอเค